ชุดปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยนะครับ พร้อม spiral อันนี้ติดตั้งใน Revo สองจุดสี่เจ นะครับปี สองพันสิบแปด อันนี้หน้างานอยู่ที่นครปฐมนะครับ ผมก็ออกมาตั้งแต่ตีห้าเลยไปติดตั้งนอกสถานที่ให้นะครับ ตัวนี้ของเดิมมาไม่มีปุ่มอะไรเลยนะครับ แต่ข้อดีของรุ่นนี้คือมีสาย control เครื่องเสียงมารอ แม้ว่าเป็นจอเดิมนะครับ ตัวเครื่องเล่นเดิมติดรถก็สามารถเปลี่ยน spiral ตัวนี้นะครับเป็น ยู หก โดยที่เราไม่ต้องเดินสายอะไรเลย แล้วก็ใส่ปุ่ม multifunction เข้าไป ตัวเนี้ยมันจะมาครบหมดเลยนะครับ เรื่องสายไฟ control เครื่องเสียงก็สามารถ control เครื่องเสียงได้เลย แล้วก็มีไฟหรี่มารอหมดทุกอย่าง เราไม่ต้องเดินสายอะไรแค่เปลี่ยนอุปกรณ์ สอง ตัวนี้เราก็สามารถ control เครื่องเสียงที่พวงมาลัยแบบนี้ได้เลยนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนรับวางสายโทรศัพท์สามารถทำได้จากที่พวงมาลัยโดยที่เราไม่ต้องละสายตาไปจดกดที่หน้าจอเลยนะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วก็สะดวกมากๆ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ